สวัสดีครับผม Jumbo Fordism ศูนย์ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะตอนนี้นะครับคลิปนี้นะฮะที่เราทำเนี่ยนะครับก็คือเป็นรถ ฟอร์ด เรนเจอร์ รุ่น XLT เกียร์ออโต้ในราคา 934,000 บาท ซึ่ง รถคันนี้นะครับเราได้ทำการแต่งส่งมอบให้กับลูกค้า วันนี้นะครับเราจะพามาดูกันครับว่าเราแต่งอะไรบ้างให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยฮะ ด้านหน้านะครับก็มีการเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้า FORD ตัวนี้นะครับเราได้เปลี่ยนชิ้นงานทั้งชิ้นเลยนะครับ ซึ่งกระจังหน้าเนี่ยนะครับทำมาจากพลาสติก ABS นะครับที่ดูครับให้ความแข็งแรงนะครับ ตบไปไม่มียุบนะฮะนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟสีส้มนะครับ 3 ดวง นะฮะ ถัดมาในส่วนของไฟหน้านะครับ ก็จะมีในส่วนของครอบไฟหน้า นะมีโลโก้คำว่า Ranger สีแดงด้วยนะครับ ครอบไฟหน้านี่นะครับมีจะครอบขอบทั้งหมดเลยตรงนี้นะครับ ไล่มาเลยนะฮะเนี่ย หมดนี่เลย นะครับ ถามว่าครอบทำไม อันนี้ก็เพื่อช่วยในเรื่องของการเพิ่มมิติของตัว ไฟหน้านะครับ เราได้เปลี่ยนล้อแม็กนะครับกับยาง นะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กของ Oasis นะครับ ซึ่งฐานล้อเนี่ยจะกว้าง 9 นิ้วนะครับ แล้วก็ยางตัวนี้นะครับจะเป็นซีรีส์ 265 50 R18 นะครับ เป็นยาง AT นะครับ ยาง AT ก็คือยางที่วิ่งได้ทั้งทางออฟโรดนะครับ แล้วก็ทางถนนเรียบ ถ้าเราใส่ขอบ 18 แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ฐานล้อกว้าง 9 นิ้วเนี่ย จะเห็นว่าล้อเนี่ยจะยื่นออกมาจากตัวถัง ล้อจะยื่นออกมานิดนึง นี่ถ้าติดคิ้วล้อเพิ่มเข้าไปขนาด 6 นิ้วนะครับ จะดู สวยงามมากเลยนะครับ แต่อันนี้ลูกค้าบอกว่าไม่ชอบคิ้วล้อนะครับ อยากได้แบบนี้นะครับ เราก็เลยจัดให้นะครับ แล้วก็มีการทำการยกขึ้น 2 นิ้วด้วย นะครับ จริงๆถ้าเปลี่ยนขอบ 18 เนี่ยนะครับ จริงๆไม่ต้องยกก็ได้ แต่ลูกค้าอยากได้รถที่สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เลยทำการยกให้กับลูกค้า รถคันนี้นะครับ สเต็ปการยกของเรานะครับ ก็คือใส่ก้อนรองสติ๊กเกอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นลายที่ลูกค้าเลือกนะครับ สุพรรณบุรีฟุตบอลคลับอันนี้จะ เป็นสโมสรอยู่บนไทยลีกนะฮะ นะครับเรือสุพรรณ นะครับนะมาพร้อมกับนี่ฮะในส่วนของเบ้ารองมือจับ เบ้ารองมือจับตรงนี้ ช่วยในเรื่องของการเล็บมือนะครับ ไปข่วนกับตัวถังรถยนต์นะครับทำให้เกิดการเป็นรอยนะครับ แต่ทีนี้เราก็ได้ใส่เบ้ารองมาเนี่ยเพื่อช่วยป้องกันในส่วนของตรงนั้นนะครับ คิ้วกันสาดนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มให้ อันนี้เป็นของฟอร์ดแท้เลยนะฮะ นะครับคิ้วกันสาดเนี่ยจะช่วยในเรื่องของนะครับจอดรถในที่แจ้งนะครับแล้วเปิดกระจกแง้มนิดนึง นะครับเพื่อระบายความร้อน ออกจากตัวรถนะฮะ แล้วในกรณีที่ฝนตกเนี่ยฝนก็จะไม่สาดเข้าไปนะครับเพราะว่าอากาศเมืองไทยตอนนี้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกนะฮะแต่ไม่มีหนาวนะครับผม นะฮะแล้วก็ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกส์นะครับกาเซีย นะครับความเข้ม 60% รอบคันเลยนะครับเรามองจากด้านนอกเนี่ย จะเห็นได้ว่าโอ้โหมืดตึบเลยนะฮะเนี่ยมองไม่เห็นด้านในเลยนะครับแต่ว่า ถ้าเราไปอยู่ด้านในเนี่ยเราสามารถมองออกมาได้เคลียร์นะฮะชัดเจนก็มีการใส่ครอบไฟท้าย นะครับชิ้นงานนะครับ จะมีโลโก้ Ranger อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการสะท้อนแสงสีแดง นะฮะ มีการปูผ้ายางนะครับเข้ารูป นะครับตัวนี้ ในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมีเท่านี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันครับ สำหรับด้านหน้านะครับ ตรง นี้เลยครับจะมีในส่วนของ scuff plate ตัวนี้จะเป็น scuff plate นะครับ ติดตั้งเพื่อช่วยในเรื่องของการกันรอยนะครับในกรณีที่เท้าเราเนี่ยเข้าไปสัมผัส บริเวณส่วนตรงนี้นะครับ จะช่วยได้มากเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นผ้ายาง นะครับ แล้วนี่ก็คือนะครับ ทั้งหมดเลยที่เราแต่งให้กับลูกค้า นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ สนใจอยากดูสเปครถนะครับออปชันรถยนต์นะครับก็สามารถเข้าไปดูในช่องของ Jumbo Fordism ได้นะครับให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับออกรถนะครับก็ add LINE มาคุยกันครับหรือโทรมาสอบถามกันได้สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ